ออกไปนอกแล้ว
อาบให้อาบให้คืออาบน้ำเลยนั่นมันเซ็ตตัว เออเอาไปอาบอาบน้ำเลยอาบอาบน้ำศพเลย
เอออย่างไรอ่ะแล้วก่อนเช็ดมันแห้งมันนั่นก่อน
แยกเลย
นั่นละแต่ว่าลูกเสียขาเรียบร้อยได้แค่
พออาบแล้ว เดี๋ยวพาเช็ดมันแห้ง นั่นแห้งไปไปใช้เสือผ่าตรงไหม ไป
เอาแล้วนั่งบอก
ล็อกไปเนี่ย
เจ้าผ้าจะปูไว้
ล็อกไปดิ
เอามาเทศไปนะเปิดไปหา
เสียกระตาขิมไปเลย
โอ้ ไม่ใช่ได้เสียอยู่
บ่มันออกจากเสียบ่ได้นะ
บ่เปียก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 
บ่เปียกติ เออเอาสั่นเอาสั่น อาบอาบเอาช่วยให้เรา ช่วยช่วยช่วย
สาหัวมาสาหัวให้เรา
สาหัว
อุ่นบ่ล่ะน้ำอุ่นบ่ล่ะอุ่นบ่ล่ะ
อุ่นอุ่นอุ่น
มาเด้อ
วัดป่านนี้ยังไม่หาน้ำอุ่น เอามาจากน้ำมัน
เจ้าเอาโคกสาหัวให้เรา ใส่ พกแค่สาหัวนี่
เป็นคนดีผู้งาม
คือเก่าไปละละคนผู้ดี
คนผู้ดีผู้งามเป็นบุญใจบุญถึงทานอยู่แล้ว
บ่ไปยังแบบพามั้งเนี่ย
มาได้ลูกหลานมา
ไปคอยคนคนละเล็กคนละน้อยเอาเปียก บ่เปียกเนาะ
เออ ข้าวเจ้าได้เลยเนี่ย หลายมือหลายเว้นมาเบิ่งมาเป่ามือ
สิบมือแล้วเด้ น้องนุ่งมาเฝ้าอยู่สิบมือแล้วเด้
อ๋อ
สร้างมันสร้างมันมันไหลไปหันละเดี๋ยวก็ล่างลงไปหันเลย
ใครปวดขาอยู่ไหม
แตกออกไปนะ
มาตามมันเลย
ไม่เงี้ย
เอาไป
ไปเก็บไปไปอาบน้ำให้เพื่อนไป
ไปไปไป
ไปเลยไปเลยไปเลย เอาโทรศัพท์มาพี่เก็บไปก่อน โทรศัพท์เก็บไปก่อน เออไป
งามงามแล้วพ่อเอ้ย ไผ่หลาเพิ่นว่างามงาม
เจ้าย่างยับเป็นยังไงเราก็เรียนมันไม่ไงแม่
ไปแก้วไปเข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครเอา
ขอน้ำ
เอาผมแก้หำไปก็ได้ร่างไปเพื่อกัน
อืม
มาเกี่ยวกับเรา
แล้วพ่อชอบอย่างคุณ
มาชอบสีชมพูนะเนี่ย
โอ้ยผู้ใดเขาลุ้นผู้ใดระเบียบผู้ใดเขาก่อนแค่นี้
มืออ่อนอยู่ล่ะ
เป็นยังไงน้องแก้วน้องแก้วให้หนังมาน้องแก้วให้หนังบานี่สายตาเท่าสายตาเท่าเด้สายตาเท่าเด้สายตาเท่า
ธรรมดาไม่ใช่สักคนเออเอาหานั่นจะได้นุ่งนั่นเออเออ
เสียแขนเสียขาไม่พี่
โทษคุยหาคอยอยู่ก่อนที่ครัวแล้วออกมา
โอ้
จะบอกอยู่
เออคาถานะหิเวนะเวลานิสัมพันธิตะสุตาเจนังเอสะธัมโมสนาตโนอันนี้มานี่ไป
ก็ว่าไว้กันลูกหลานจะมาซิมูเรื่องมันนะ
ก็ความแปลความยิ่งดี
เจียสั่น
ทั้งหัวเรือทั้งหัวเรือทั้งหัวเรือ
ก็จะเรียกนั่นสิ
ครับ
เอากราบที่เดียวเด้อกราบไม่ต้องแบมือ
กราบที่เดียวก็แบมือ
ไม่ต้องแบมือเอาพร้อมกันเด้อเอาเอาขนมเป็นผู้นกว่าเอานกก็ได้เอาที่ฟ้าว่าเอออยากจะนกขายพี่ใหญ่ว่า
เอามันน้ำอย่างนี้
เอา
เอาเนี่ย
เอาน้ำเด้อ
ตั้งใจตั้งใจ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะกะโล
นะกาโล
ตา
ติตา
ปา
อปา
วินาสันติ
วินาสันติ
โมกาโล
โมกาโล
ปิตา
ปิตา
ปุญญา
ปุญญา
ปัจจัน
ปัจจัน
ทันตา
ทันตา
ปิตะเล
ปิตะเล
ปมาเทนา
ปมาเทนะ
วารตะเย
ภวารตเย
นะกตัง
นกตัง
สัพพัง
สัพพัง
อัปปลาทัง
อัปปลาทัง
ธรรมตุโน
ธรรมตุโน
พันเต
พันเต
กายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
สัพพะปะปัง
สัพพะปะปัง
วินาสันตุ
วินาสันตุ
บาปโลโภ
บาปโลโภ
บาปโมโห
บาปโมโห
บาปโทโส
บาปโทโส
โบราณกรรม
บาปปุราณกรรม
ที่ลูกหลานทั้งหลาย
ที่ลูกหลานทั้งหลาย
พังพา
สลางพังพาด
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
เจตนาก็ดี
เจตนาก็ดี
ไม่ได้เจตนาก็ดี
ไม่ได้เจตนาก็ดี
ต่อหน้า
ทั้งต่อหน้า
และรับหลัง
และรับหลัง
แก่ดวงวิญญาณ
แก่ดวงวิญญาณ
ของพ่อบุญดีซอย
ของพ่อบุญดีซอย
ในวันนี้
ในวันนี้
เมื่อท่านมีชีวิตอยู่
เมื่อท่านมีชีวิตอยู่ก็ดี
เมื่อท่านจากไปแล้ว
เมื่อท่านจากไปแล้ว
นี่ก็ดี
นี่ก็ดี
ขอวิญญาณของท่าน
ขอวิญญาณของท่าน
จงอโหสิกรรม
จงอโหสิกรรม
ให้แก่ลูกหลาน
ให้แก่ลูกหลาน
โบราณกรรม
โบราณกรรม
อย่าได้จองกรรมจองเวร
อย่าได้จองกรรมจองเวร
ลูกลูกหลานหลาน
แก่ลูกลูกหลานหลาน
ฝูงข้าทั้งหลาย
ฝูงข้าทั้งหลาย
ก็จะอโหสิกรรม
ก็จะอโหสิกรรม
ให้แก่พ่อบุญดีซอย
ให้แก่พ่อบุญดีซอย
ได้สลางพังผ้า
ที่ได้สลางพังพาด
พร้อมที่จะน้อมนำ
พร้อมที่จะน้อมนำ
ท่านต่างๆ
ไทยทานต่างๆเพื่อให้เป็นตปะ
เพื่อให้เป็นตปะ เดชะ
เป็นเดชะ
เป็นพละปัจจัย
เป็นพลาปัจจัย
หนุนนำ
หนุนนำ
ดวงวิญญาณ
ดวงวิญญาณ
ของพ่อบุญดีซอย
ของพ่อบุญดีซอย
จงไปสู่สุคติ
จงไปสู่สุคติ
ในสัมปรายิกภพ
ในสัมปรายิกภพ
ภายภาคคือเบื้องหน้า
คือเบื้องหน้า
โน้นเธอ
โน้นเทิน
สา
ธุ
ยถากุสเลภะกัมมังปะทังปาปังสุญญติโสมังโลกังปภาสติอัฏฐามุโตวะจันทิมา
เอา
เอ้ยพอเอาขันดอกไม้ตู้ใส่รับเด้อพอรับขันดอกไม้ลูกน้ำหลานอ่ะเอาว่างไว้เออขันเอายกเข้าไปเจ้าคอยว่างใส่เออเจ้าเอาไว้
ขันตู้ เอาเอาเอา
เอาเข้าไปเลยบัดนี้
เอาเอาเสื้อ
เอาเชือกไปก็ได้
เอาไว้
เอาไว้
ไม่ไม่
เอาหามหามเลยหาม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 
เสื้อเสื้อเสื้อไม่ได้ใส่แล้วค่ะ ใส่เพราะว่าเสื้อปูให้แล้วค่ะ
เอานั่นพี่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  หามมาเลยหามหามเลยลูกเอาหามเอา หลายคนลูก เออ นั่น นั่น
ไปเอาไปไปก็ยังเจ็บค่ะ
นี่
ตู้เย็นมานี่
ลุงจอย
เลี้ยงมันซื้อมาใหม่มาเลี้ยงไม่เดี๋ยวมันไป
ไปละบุญช่วย ผู้ช่วยใช้อยู่หันไปด้วย
ปิดใจบ่มันบ่อ่อนน่ะบ่ได้อันนี้พ่อใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เพิ่งแท้นี่นี่ต้มเอา บ่ไม่เพิ่งอันนี้เด้น่ะบ่เพิ่งซื้อเด้
วานบ่วานบ่ นิ่มบ่
ไปขังจังหน่อย
ขังจังหน่อย
ขังจังหน่อย
เอาให้หมูมันไปขังไฟ
เปิดไฟเปิดไฟแก้ขึ้นขังจังหน่อยไปยังหอม
ให้มันเหลวให้มันดีเยี่ยม
เนี่ย เปิดไฟขึ้นขังขังจังหน่อย
ขางขางจนมันอ่อนมันนุ่มหมดละ
มันเดียวไว้เด้อเอาเอาเทียนเอาไว้ใส่จูดเอาไว้ใส่ หมูทะ
เนี่ย
ฟังบ่ดู
เจ้าแก่เจ้า
ไป
มีละเจ๊ละไม่บอก
คุ้มผ่าคุ้มผ่าคุ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเพิ่มสักวัน
นี่นะเนี่ยเอาไปตากแดดเนี่ย
ซักผ้าจะกันแกงในเปียง เอาผ้าถึงผ้านี่จะถึงในผ้าม้วนน่ะ ตัดผ้าขาวไอ้เนี่ยมาปกหน้ามันนั่นเอาผ้าข้าขาวมาแบ่งกันทุละข้อสองนิ้วสองนิ้วก็ได้ตัว
เนื้อผ้าขาวกกนะ
เออผ้า
อ่ะเมียนเพื่อเมียนเฮือนก่อน
ป้าคนหนึ่งสองสามโอ้ยหลับไปเลยเลยจะนั่งเฝ้าเลยให้กำลังใจ
บอกกันคนละเทีย คนละเทียได้ไหนเตี้ย
อืม
ปูดอง
ปูดอง
สุดยอด
สุดยอด
ดองเลยจักมือเลยเนี่ย
เอาอันมันๆหน่อย
โอ้ยมันเบิด
สามเดือนที่แล้วมัน
มันเบิด
แช่ตู้เย็นไว้แช่ตู้เย็นไว้ซ้ำปลาแดกกำลังหุงกับ
มันหมด
อ่า
มากินส้มตำไปหาจอดมา จางจอด เอิ้นแม่มันเนาะ
ใช่เจ้าคือบ่เรื่องตำย้วนให้เบิ่งกินเนี่ยตำย้วนไหม
มันตำคืออยู่
เออย้วนตำอันนี้ตำเหล้าด้วยนี่น่ะตำย้วนบางนั่นน่ะไป เออตำย้วนลงนั่นนะ
เดี๋ยวจะปรุงให้เรา
อืม
ผ่านย้อนตำทั้งเค็มทั้งส้ม
<laughs>
บ่ได้ใจแหมเดี๋ยวจะบอกเจ้าไปหาเก็บบักขามหน่อยมาใส่อีกเลยย้อนตำ เอาก่อนน้ำปลามาเห็นบักหลาย
อะไรกันแล้วบ่บ่ว่าเขาเสียได้แบบเสียน้องกิน
ตำมะกล้วยเต้นนะเนาะ
ปลามากวนน้ำปลามา
จาง อันนี้
บอกกันเอาพูดว่าเก็บไปนี่กับ
ตำมักเต้ตำมักเต้
มือแล้วล่ะก็มา
ตำมักเต้
ขนาดเลย
ปาดเถอะคือสิ ตำรถใส่กันรถคนใส่กันรถ ตัวใดแซ่บ
มันจางเนาะ
โคกใดแซ่บโคกใดบ่แซ่บกันร่วมกันรถ
จางมันบ่นัว
ผงนัวนักๆดื้อ
ไม่ตาย
เอาตำตำย้วนดูตำย้วนดูป่ะเนี่ย ย้อนตำ ตำเลยตำรถ โอ้ย
บอกพี่อีทมาให้เจ้าขวดแม่ยกแพ็คเนาะ ออกแม่แม่ออก
วางลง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 
ลัง พูดแม่ว่าทางนั้น ทางทางนั้น
เดี๋ยวเอาขวดด้วย
เงืดไหล
เอากินกินกินป่ะเนี่ยซิมเบิ่งเผ็ดป่ะเผ็ด เผ็ดบ่ อ้าวผสมใหม่แล้ว
ดูดนะเนี่ยปูอ่ะ อันนี้ดูดไม่ได้
ที่มีอยู่
พรุ่งนี้ว่าไม่คิดแต่ว่าใส่ตู้เย็นบ่
<laughs> เพิ่งละไล่
เพราะว่ามันเอาใส่ตู้เย็นแล้วมันมันบ่สิบ่โออยู่แล้ว เพราะว่าถ้าก่อน
ต้องโอโอเนาะ
ถ้ามันโอเนี่ยเขาโอปล่อยมันโอแล้วเขาใส่ตู้เย็นแล้วเขาจะดูดได้อันนี้มันได้แล้วบ่ได้แล้ว
ให้ให้ได้ดองเกลือให้อังนะ
แซ่บบ่
ใช่เนี่ย รู้จากไง
ไม่อีบาทนี่จูจี้จูจี้ก็แสดงว่านี่รบคม รับลมคมในเลย
จูกับจูโลดก็แต่ผงชูรสเบิดเครื่องห่อ แต่ว่าถ้าบ่ใส่ผงชูรสนี่บอกไว้เลย
เป็นยังไงตำเล่าวแซ่บบ่
บักนาวเอาบักกอกเขาแม่
ตำย้วนดูนะลองตำย้วนดู
นั่นเด้ เครื่องหน่วยน่ะใส่รถเลย
สีหูแล้วเจ้าบ้าน อยู่ข้างหลังนี่นึกว่าอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
มันไปหาได้ก็บ่ได้มัน
มันเป็นเจ้าบ้านเนาะ
พุ่นอยู่ต้นนั้นพุ่น ที่มันนี่บ่มีละ
บักพี่บอกเอาอีกบอก
มา มามามาสีสันสวยๆปาดเถอะ
พอกัน
ดูสิดูสิ อืมเอาสวยๆหน่อยสวยๆหน่อยเออโถ่ อืม
คนแล้ว
ล้ำบ่ ล้ำครับ
แซ่ดอกแซ่รถสั่นรถ
ล้ำขนาด
นี่มีดหนึ่งเดี๋ยวมีด
บ่ล้ำกับฟ้อนเอารถ
มาอยากแกะนะ
มะกอก
ล่างหรือยัง
เดี๋ยวเอาจานมาแบ่งไปเลย
เขาพันในนี้ไป
นี่เด้ข้าวหลายอยู่นี่
โอ้ยคนบักลายนั่นต้องหาจะเข้าอยู่
มันสิจืดก่อน
มันนั่นบักอันกองแซ่ฟิตไว้ยังวะ เอาเอากระเทียมมาให้
ได้อะไรยาย
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุพุทธคารวตาธัมมคารวตาสังฆคารวตา พุทธบูชาเตชะวันตาธัมมบูชาปัญญวันตาสังฆบูชาโภควันตา ตินังรัตนานังปูชังกโรมิยังยังชนะปะทังยตินิคามิรัง สถานิโยโหติสภะโสติภวันตุโนพุทธบูชาธัมมบูชา สังฆบูชาอิมังพะหุปุผังอกิทานังพุทธัสเสบุเสมิ อิมินา สกาเล นะ ตังพุทธังอภิปูชยามามา
ได้
อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวา